กับการดูแลความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของชุมชน ตลอดจนคำนึงถึงสาธารณสุขในวันนี้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในอีกกิจกรรมของ โอ อาร์ ที่ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศเป็นปีที่สี่ สำหรับ และความเชี่ยวชาญของคณะอาจารย์และน้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคลำปาง จากผลิตภัณฑ์คาเฟ่อเมซอน บูธความรู้เกี่ยวกับธุรกิจ โอ อาร์ และบูธกิจกรรมจิตอาสายืดได้หดได้ คุณกิตติจิวสันติการ รองนายกเทศมนตรีนครลำปาง อย่างยิ่งว่ากิจกรรมดีๆของ โอ อาร์ ในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และได้รับความร่วมมือที่ดีจากทุกท่านต่อไป
บริษัทหนึ่งที่ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ร่วมเกือบ ห้าสิบ ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเห็นตั้งแต่สมัยดรทองฉัตร หงส์ลดาลมเป็นผู้ว่าการตอนนั้นสมัยนั้นนะครับ
ลูกยิ้มเออ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่า โอ อาร์ อาสาสานสุขเฮ่โอเคไหม โอเคไหมจ๊ะวิดีโอพร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง โอ อาร์ อาสาสานสุขเฮ่ เอ้ย